จัดไปทั้งตรีนเลยดีกว่าทุกคนไปคำโตๆ สวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะครับนายเบนซ์จากช่อง ninebenz channel นะครับมาแล้วนะครับกับคลิปนั่งกินนะทุกคนนี่วันนี้ผมมีเลยตำตีนไก่สายบัวนะครับทุกคนนี่วันนี้ได้สายบัวมานะจากตลาดนะครับเมื่อเช้าแล้วก็ตีนไก่นะครับตุ๋นแบบ เขาเรียกอะไรกำลังดีนะไม่เละจนเกินไปนะครับนี่ตีนไก่นะทุกคนเห็นกันหรือเปล่านี่ผมมีวิธีการทำไว้ให้ดูด้วยนะครับทุกคนว่าตำสายบัวตีนไก่จานนี้นะครับผมทำยังไงบ้างนะทุกคนไปดูกันก่อนเลย อืม ทำง่ายๆนะครับทุกคนเห็นไหมตำก็ง่ายๆครับตำเหมือนส้มตำทั่วไปนะแต่แค่เปลี่ยนจากมะละกอเป็นสายบัวนะครับทุกคนแล้ววันนี้นะครับผมมีมีด้วยเบบี้แครอทครับทุกคนได้มาแล้วจริงๆมันต้องเล็กกว่านี้สักหน่อยนะกำลังดีนะแต่วันนี้อันนี้ได้มาก็โอเคนะ อืม จับบอยหวานเหมือนเดิม วันนี้ใช้มือนะครับตามสไตล์แล้วนะต้องมือนะครับมือเท่านั้นจัดสายบัวก่อนเลย อืม ตีนไก่ตีนไก่ อืม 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 นานๆกินทีก็ได้เหมือนกันนะ นี่ครับตีนไก่ อืม ต้มแบบมันยังเคี้ยวได้อะ คือไม่ได้จนมันแบบเละกินไม่ได้นะ อืม เริ่มมาแล้วความเผ็ดเริ่มมาแล้ว นี่ครับสายบัวคำใหญ่ๆไปทุกคนอืม หวานมาก อืม ตำเยอะมากเลยไม่รู้ว่ากินหมดหรือเปล่านะ ดูตีนไก่ครับ ไปจัดไปทั้งตีนเลยดีกว่าทุกคนไปคำโตๆ อืม โค้กครับโค้ก อืม ชื่นใจ อืม ตีนี้เนี่ยใหญ่มากเลย อืม อันนี้พอเวลาตำแรงๆแล้วมัน นิ่มนะ อืม สายบัวไม่ให้ไหลบัวนะครับ ดูไม่เป็นเหมือนกันว่าไหนสายบัวแต่เขาบอกว่าสายบัวเราก็เชื่อคนขายเนาะ อืม เจอตรีนยักษ์อยู่แล้ว ไปครับตอนเนี้ย อืม แครอทหวานหวาน ไม่ค่อยชินกับการมานั่งกินแบบนี้เลยนะ <coughs> ไม่ได้กินมานานมาก อืม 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 อันนี้หวานมาก อืม ทีสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้วเผ็ด อืม ไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมจนถึงตอนนี้นะก็ฝากกด like กดแชร์กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ninebenz channel นะอยากให้กินเมนูอะไรก็คอมเมนต์มานะครับเหมือนเดิมไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย